ช่วยด้วย โดนเด็กทำร้ายอ้าย ดู หยุมหัวแม่เนี่ย โอ๊ย กัดดูมันก่อนนะ แม่จะคุยกับลูกค้า โอ๊ย ว้า โอ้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  เฉียดแน่แน่ เฉียดแน่แน่ จะเลิกแกล้งแม่ยัง อุ้ยอุ้ย พอแล้วแม่ไปอาบน้ำแล้ว ดูผมติดปาก เนี่ยผมติดปากเนี่ย ไอ้ ทุกคนดู จะให้สวยยังไง แม่ปิดตูนะ ไม่ดูอ่ะ ดูทุกคน จะให้สวยได้ เออ ดูสภาพคุณแม่จะให้คุณแม่สวยได้ไงทุกคน โอ้ย โอ้ย อยู่ตัว เดี๋ยวแขนหัก เอ๊ะ จับ กัดนมเลย พอแล้ว เดี๋ยวมันตก ช่วยด้วย ไม่ไหวแล้วว่ะ อยากอาบน้ำอ่ะ ช่วยด้วยทุกคน มันแรงอ้าย อ้าย เฮ้ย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  เดี๋ยวตกลงมา โอ้ย เดี๋ยวหลังหัก ว้าย โอ้ย อย่าโอ้ย เอาไม้ก่อน มันเป็นไรหืม หืม งางเงกไม่เล่นแล้ว <laughs> ชนต้นเสาเอง โอ้ย ทุกคน ชนต้นเสาเองร้องไห้เองอ่ะ เอา พอเจอกล้องเลิกร้องแล้ว แอะ